การเดินทางของไหมทองก่อนที่จะมาเป็นเครื่องประดับยอดนิยมของยุคนี้ สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าก่อนที่จะมาเป็นเครื่องประดับไหมทองที่สวยไม่ว่าจะเป็นบีสลักษณะเม็ดกลมๆแบบนี้หรือเป็นกำไลทั้งวงลักษณะอย่างนี้เป็นจี้สวยๆที่ทุกท่านคุ้นเคยอยู่แล้ว และหลายท่านก็ชอบที่จะเป็นแหวนลักษณะอย่างเงี้ยไหมทองเขามีการเดินทางมาอย่างไรวันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักไหมทองกันนะคะไหมทองเนี่ยเขาเป็นควอตซ์ชนิดหนึ่งค่ะแล้วก็มีสายแร่มาเกิดขึ้นในควอตซ์นี้นะคะ สายแร่นี้มีชื่อเรียกว่าสายแร่รูทิลค่ะชื่อทางการของไหมทองก็คือรูไทควอตซ์นั่นเองสายแร่รูทิลที่มาเกิดในควอตซ์นี้นะคะมีลักษณะเป็นเส้นสีทองเขาก็เลยเรียกไหมทองที่บ้านเราอ่ะเคยขุดเจอนะคะเมื่อ 40-50 ปีก่อนละรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่แล้วนะคะก็คือจะขุดเจอที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ไหมทองที่เป็นคุณภาพที่ตลาดโลกยอมรับกันแล้วก็สะสมกันเนี่ยจะต้องเป็นไหมทองที่มาจากประเทศบราซิลเท่านั้นค่ะแล้วก็ที่ร้านไหมทอง99เองก็เลือกก้อนที่มาจากประเทศบราซิล ทั้งหมดเลยนะคะทุกคอลเลคชันก็คือเป็นไหมทองที่มาจากประเทศบราซิลเท่านั้นค่ะก่อนจะมาเป็นเครื่องประดับไหมทองสวยๆขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องเลือกก้อนก่อนค่ะก้อนของไหมทองเนี่ยถามว่า ไปเจอที่ไหนนะคะก็คือขุดเจอเหมือนอัญมณีทั่วๆไปเลยค่ะเหมือนไปขุดเจอหยกเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
Rutilo, que rutilo tá por cima da linha, viu? Olha que coisa mais linda do mundo, ó. Olha que coisa mais linda, viu? Isso é coisa espetacular, viu, pai? E agora...
พอไปขุดเจอเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราอยู่ในวงการนี้มานะคะเคยเจอเนี่ยไม่เกินก้อน20กิโลนะคะพอได้ก้อนมาเนี่ยเราก็จะเอามาคัดอีกทีหนึ่งนะคะว่าคุณภาพก้อนที่เราได้มาเนี่ยควรจะเอามาทำเป็นบีสเป็นกำไลเป็นหัวแหวนหรือเป็นอะไรนะคะก็ต้องมีการลุ้นเหมือนกันนะคะลุ้นเหมือนแบบลุ้นเหมือนวันที่16วันที่1เลยค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาจะมีแบบสีดำครอบมาทั้งก้อนเลยใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ข้างในอ่ะเส้นเขาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะจนกระทั่งบางทีอ่ะนะคะลักษณะสมมติว่าก้อนมาลักษณะเงี้ยก็จะมีการเขาเรียกว่าการปาดหรือการเจียใช่ไหมคะแล้วก็จุ่มน้ำลงไปแล้วก็มองดูข้างในนะคะถ้าเกิดเส้นไหมเป็นลำใหญ่นะคะแล้วก็เวลาเราสะท้อนกับแสงเนี่ยข้างในเนี่ยเขาเป็นสีทองปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าข้างในเนี่ยเบื้องต้นนะคะแสดงว่าข้างในเนี่ยจะต้องเป็นไหมทองที่คุณภาพที่สวยอย่างเงี้ยนะคะคือเฮแบบมีเฮเลยนะคะบางทีเราก็ได้ก้อนเล็กมาเหมือนกันค่ะขุดๆไปนะคะบางทีได้ก้อนเล็กๆมาอย่างเงี้ยนะคะก้อนเล็กจริงแต่บางทีเส้นไหมเขาขึ้นสวยเราก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้ก็คือเอามาทำเป็นหัวแหวนนั่นเองนะคะคือไหมทองเนี่ยเขาเป็นหินสีเป็นอัญมณีที่ไม่เหมือนอัญมณีอย่างอื่นตรงไหนรู้ไหมคะคือเขามีแค่หนึ่งเดียวจริงๆอย่างเช่นเขาเจียบีชออกมาอย่างเงี้ยนะคะเจียบีชออกมาอย่างนี้ คือเม็ดนี้เป็นแบบนี้นะคะเราจะหาเม็ดที่เป็นคล้ายๆแบบนี้ทั้งเส้นเนี่ย ไม่ได้นะคะคือทั้งเส้นเนี่ยสมมติว่ามี12เม็ด ทั้ง12เม็ดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันสักเม็ดคือเขาจะมีคล้ายๆแต่กันนะคะแต่ว่าจะมีลักษณะความแตกต่างของเส้นไหมทองที่มาเกิดขึ้นในคอร์สอยู่ซึ่งตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของไหมทองนะคะซึ่งหลายๆท่านก็ชื่นชอบตรงจุดนี้มากๆเลยถือว่าแบบเป็นความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็พอได้ก้อนมาใช่ไหมคะก้อนเนี่ยถ้าเกิดคุณภาพสวยมากๆถ้าเป็นก้อนใหญ่นะคะทุกท่านจะเคยเห็นของที่เพจไหมทองเนี่ยนะคะ ถ้าสวยก้อนใหญ่บางทีเราก็แกะเป็นองค์พระก็มีนะคะก้อนใหญ่บางทีก็แกะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นองค์พระสังฆจายนะคะเป็นองค์เทพต่างๆหรือบางทีก็เป็นแบบก้อนธรรมชาติงดงามตั้งโชว์อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยความนิยมของไหมทองเนี่ย มีมากยิ่งขึ้นนะคะความต้องการก็มีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการนำไหมทองเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะตั้งแต่นะคะการเจียเป็นบีสซึ่งทุกท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือเป็นบีสลักษณะกลมๆอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นกำไลทั้งวงเนี่ยเป็นวงประจำตัวของอาตุลนะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่อย่างนี้นะคะก็คือจะเป็นกำไลทั้งวงเลยแล้วก็จะมีการเอาก้อนไหมทองอะมาเจียเป็นหัวแหวนในลักษณะของ shape ต่างๆค่ะซึ่งก็เหมือนพลอยทั่วๆไปนะคะมีทั้ง shape กลม shape วงรีนะคะ princess shape นะคะ oval shape คือหลายๆ shape นะคะสามารถเจียได้เหมือนพลอยทั่วๆไปเลยแตกต่างตรงที่ว่าไหมทองอ่ะเขาจะมีลักษณะแต่ละเม็ดเพียงหนึ่งเดียวนะคะจะเจียให้เหมือนกันเลยเนี่ยลักษณะเส้นเนี่ยคล้ายๆว่าให้เส้นแบบเหมือนกันทุกเม็ดเนี่ยจะไม่ได้นะคะก็คือแต่ละเม็ดเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเม็ดนั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ
นี่นะคะจากก้อนใหญ่ๆก็จะตัดเจียออกมาเป็นก้อนไซส์ที่ต้องการลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็สามารถเอามาทำเป็นแหวนอย่างเงี้ยค่ะเจียเป็นเม็ดแหวนแล้วก็บางทีอย่างที่อาตุลใส่นะคะที่นิ้วนางเห็นไหมคะก็จะเป็นไหมทองสตาร์ซึ่งน้ำงดงามมากๆนะคะแล้วก็เม็ดกลางก็จะเป็นไหมทองสตาร์เหมือนกันเห็นไหมคะลักษณะของเส้นไหมอ่ะเขาจะเป็นเส้นลำใหญ่แล้วก็มีสีทองประกายวิบวับแล้วนะคะมองดูแล้วแบบ สวยเขาเรียกว่าสวยจับจิตจับใจเนาะแล้วก็อย่างที่นิ้วชี้เห็นไหมคะที่นิ้วชี้อ่ะก็จะเป็นไหมทอง top quality อีกแบบหนึ่งนะคะเป็นไหมทอง Golden Cat's Eye เห็นไหมคะก็จะมี Cat's Eye ขึ้นที่ผ่าตรงเส้นกลางพลอยนะคะเป็นลักษณะเหมือนตาแมวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีลักษณะพิเศษของเขาอย่างเงี้ยค่ะไหมทองเห็นไหมคะทั้ง3เม็ดเนี่ยยังไม่เหมือนกันเลยค่ะหรืออย่างนี้นะคะบางทีได้ก้อนใหญ่ๆมาอย่างเช่นจี้ดูที่จี้อาตุนเห็นไหมคะที่จี้อาตุนที่อาตุนใส่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่แล้วก็สั่งให้เขาทำให้เขาเจียระไนเป็นแบบเป็นก้อนไหมทอง star นะคะจี้ชิ้นนี้ก็สั่งให้เขาทำรูปลักษณะอย่างนี้ออกมานะคะก้อนอาจจะประมาณอย่างเงี้ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นก้อนสวยนะคะตรงนี้เป็นไหมทอง star เลยแล้วก็น้ำใสแล้วก็ไหมเป็นลำมากๆนะคะเจียมาแล้วก็เอามาขึ้นเป็นดีไซน์ของที่ร้านเรานะคะซึ่งเป็นการดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็จะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยลักษณะการดีไซน์งาน Art of Nature ของที่ร้านนะคะก้อนไหมทองเนี่ยเราสามารถนำมาเป็นเครื่องประดับได้หลากหลายมากๆอย่างบางก้อนนะคะที่ เส้นไหมเขาขึ้นสวยมากๆเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็ให้เขาแกะเป็นองค์พระอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะโชว์เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะก้อนนี้ควอตซ์ใสมากนะคะ ก้อนนี้ควอตซ์ใสมากๆและดูเส้นไหมนะคะ เส้นไหมนี่แบบเป็นลำขึ้นสวยมากเลย เวลา เขาสะท้อนกับแสงเนี่ยก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือแบบ shining มากเล่นกับแสงมากแล้วก็ดูลักษณะเส้นของไหมทองนะคะที่เกิดขึ้นบนควอตซ์ก้อนนี้นะคะลำใหญ่นะคะแล้วก็พุ่งสูง พุ่งยาวมาตรงนี้ค่ะเป็นลักษณะเส้นไหมที่พิเศษมากๆเลยแล้วก็ด้วยลักษณะของก้อนเขาที่งดงามแบบนี้นะคะเราก็เลยให้แกะสลักนะคะ ถ้าทุกท่านสังเกตชัดๆด้านข้างเนี่ยเราให้แกะสลักเป็นองค์พระสังกัจจายค่ะนะคะพระสังกัจจายเห็นไหมคะในตรงนี้นะคะด้านข้างก็เป็นไหมทองพุ่งขึ้นไปนะคะนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะพิเศษแล้วก็เราก็เอามาดีไซน์ให้เป็นผลงานที่เป็นเอกลักษณ์อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะตรงฐานของพระสังกัจจายเนี่ยก็จะทำด้วยทองคำแท้นะคะแล้วก็จะฉลุลายพันตำลึงทองที่เป็นลายยอดนิยมของที่ร้านไหมทองของเราเนี่ยค่ะก็จะออกแบบมางดงามแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นจี้เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆไหมทองเม็ดนี้เขาก็เป็นถ้าสังเกตตรงนี้ถ้าเห็นนะคะก็จะเป็นเม็ดไหมทอง star เหมือนกันนะคะเม็ดไหมทอง star เม็ดนี้เขาก็มีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าคอร์สเขาก็จะใสมากๆแล้วก็เป็นไหมทอง star พุ่งขึ้นเป็นรูปตัววีตรงนี้เลยค่ะถ้าเกิดเห็นชัดๆนะคะ มองดูแล้วก็คือด้วยความหมายที่เป็นสิริมงคลอยู่แล้วเนาะไหมทอง star แล้วก็ควอตซ์เขาก็ใสแล้วก็เส้นไหมข้างในก็สวยเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะเอามาทำจี้นี่ก็คือเป็นจี้อีกดีไซน์หนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ชอบใส่จี้ใหญ่มากก็จะเป็นจี้ไซส์ประมาณนี้นะคะสามารถใส่ติดตัวได้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้อันนี้จะเป็นจี้พร้อมสร้อยของอาตุ่นเองนะคะ เส้นนี้หลายๆท่านจะเห็นอาตุลใส่บ่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ชมวันนี้เผอิญใส่ชิ้นใหญ่ <laughs> ชิ้นนี้ก็เลยถอดพักนะคะอย่างจี้ชิ้นนี้ของอาตุลเห็นไหมคะจี้ชิ้นนี้ของอาตุลเนี่ยจะเป็นไหมทองสตาร์เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะก้อนนี้เขาเป็นลักษณะพิเศษมากเลยนะ ขึ้นเป็นแบบ ถ้าทุกท่านสังเกตอะขึ้นเป็น3ทิศเลยอะนี่ทางนี้นะคะมาทางนี้เส้นเขานะคะแล้วก็มาตรงขึ้นไปแล้วข้างๆเลยนะคะเนี่ยข้างๆมาตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ข้างๆนี้อีกนะคะโอ้โหพุ่งแบบ พุ่งทะยานงดงามมากล่างๆนี่ก็จะเป็นเฮมาไทต์นะคะ ชิ้นเนี้ยอาตุลใส่มาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า15ปีนะคะแบบใช้งานแบบทนทานมากชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ร้อยกับสร้อยนะคะเป็นบีชลักษณะกลมๆอย่างเงี้ยซึ่งสร้อยนะคะอาตุลก็จะเป็นไหมทองที่เป็นลักษณะที่เป็นไหมทองที่เป็นไหมทอง Golden Cat's Eye นะคะซึ่งเป็นไหมทองแบบพรีเมียม อีกแบบหนึ่งที่เป็นก้อนที่แบบพรีเมียมมากๆนะคะซึ่งไหมทอง Golden Cat's Eye เนี่ยก็ถือว่าเป็นไหมทองที่หายากมากๆชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะและหลายท่านก็ชื่นชอบไหมทอง Golden Cat Eye นี่เหมือนกันนะคะและหลายท่านก็มีแล้วเหมือนกันนะคะและหลายท่านก็มีแล้วมีอีกเพราะว่าเห็นแล้วมันชอบไง <laughs> เห็นแล้วมีความสุขก็ถือว่าได้สะสมนะคะได้สะสมกำไรเดี๋ยวจะให้ดูกำไร <laughs> กำไรนี่ก็คือจะยากกว่า การเจียอย่างอื่นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะกำไรเนี่ยจะต้องได้ก้อนไหมทองที่ว่าเป็นก้อนลักษณะที่ใหญ่มากๆแล้วก็โดยเฉพาะกำไลไหมทองที่เนื้อบริสุทธิ์มากๆอ่ะ ก็คือค่อนข้างหายากมากนะคะจะต้องเป็นก้อนใหญ่จริงๆถึงจะเอามากลึงเป็นกำไลลักษณะอย่างเงี้ยได้นะคะลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้หลายๆท่านก็มีแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ สนใจในกำไลนะคะทางร้านไหมทองก็จะมีหลากหลายนะคะหลายคุณภาพนะคะถ้าเกิดขึ้นตัวเรือนเสร็จแล้วนะคะต่ำสุดเนี่ยก็จะมี 40,000 กว่าบาทแล้วขึ้นตัวเรือนทองให้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นกำไลไหมทอง อีกแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นไหมทองลักษณะสีเหลืองนวลๆนะคะสีเหลืองนวลๆเหมือนไหมทองสีแบบเหมือนพาสเทลอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นก้อนที่มีเสน่ห์อีกลักษณะหนึ่งนะคะล็อตนี้เราก็เลยกลึงเป็นกำไลแล้วก็เอามาทำเป็นดีไซน์ของที่ร้านก็คือเอามาเพิ่มทองตรงนี้นะคะมาทำเป็นดีไซน์ให้ เพิ่มมูลค่าเพิ่มความงามให้กับกำไลไหมทองวงนี้เห็นไหมคะมีการตกแต่งพลอยนพเก้าใส่เข้าไปในลวดลายตรงนี้ด้วยก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ว่า ลูกค้าบอกว่าใส่แล้วมีความสุขอ่ะคือปกติเราจะเห็นใส่กำไลเกลี้ยงๆใช่ไหมคะแต่พอเราดีไซน์ ลวดลายทองลงไปใส่นพเก้าลงไปมันก็จะเพิ่มมูลค่าของเครื่องประดับของเราเข้าไปอีกลักษณะนี้ค่ะซึ่งก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านไหมทองเราโดยเฉพาะเลยนะคะคือไหมทองทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยค่ะของร้านไหมทองนี่ค่ะก้อนเขาเนี่ยจะนำเข้าจากประเทศบราซิลเท่านั้นนะคะเพราะว่าก้อนที่ประเทศบราซิลถือว่าเป็นก้อนที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกค่ะเห็นไหมคะจากที่ทุกท่านได้ฟังมา การเดินทางของไหมทองกว่าจะมาเป็นเครื่องประดับเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลย ไหมทองเนี่ยเขาไม่เหมือนอัญมณีชนิดอื่นๆเลยใช่ไหมคะโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนะคะไหมทองเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆโดยเฉพาะที่เมืองไทยนะคะไหมทองเนี่ยช่วงประมาณ20ปีมาเนี่ยไหมทองเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็ยอดนิยมมากๆนะคะแต่ไม่ใช่มีที่เมืองไทยประเทศเดียวนะคะที่นิยมในไหมทองตอนนี้นะคะความนิยมของไหมทองไปทั่วโลกแล้วนะคะแต่ถ้าที่นิยมมากๆเลยก็จะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศไต้หวันที่เห็นนะคะประเทศฮ่องกงแล้วก็ประเทศจีนแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาก็นิยมมากๆด้วยเช่นกันนะคะที่เขานิยมอย่างนั้นก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่นะคะนอกจากความมหัศจรรย์ของไหมทองแล้วก็ความสวยของไหมทองแล้วเนี่ยโดยวัฒนธรรมความเชื่อค่ะ เขาถือว่าไหมทองเป็น lucky stone เลยนะคะเขามีความเชื่อกันมาว่าไหมทองเนี่ยจะเป็นหินที่นำโชคลาภและความร่ำรวยมาสู่ผู้ครอบครองอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยชื่นชอบมากโดยเฉพาะมาในยุคนี้นะคะยุค 2021 นะคะความนิยมในไหมทองเนี่ยก็ไม่ได้ลดเลยนะคะกลับเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปนะคะทำให้มีการตามหาไหมทองอะค่ะโดยเฉพาะไหมทองที่สวยนะคะซึ่งทุกท่านก็และหลายท่านก็ได้ครอบครองไหมทองจากที่ร้านเราไปเยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่เราเปิดร้านออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยทำให้ร้านไหมทองเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลยนะคะก็คือทำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักไหมทองมากยิ่งขึ้นนะคะคือด้วยความนิยมที่มากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้ไหมทองเนี่ย นับวันนะคะยิ่งหายากมากยิ่งขึ้นทุกวันโดยเฉพาะไหมทองอะที่คุณภาพสวยนะคะไม่ใช่แค่หายากอย่างเดียวกลายเป็นว่าไหมทองเนี่ย เป็นหินสีอะเพียงชนิดเดียวที่ว่าราคานะคะ ถ้าทุกท่านที่สะสมไหมทองมานะคะถ้าสังเกตนะตลอด 10-20 ปีมาเนี่ยจะสังเกตเลยว่าราคาของไหมทองเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นตลอดเป็นกราฟขาขึ้นตลอดเพราะว่าความนิยมนั่นเองนะคะความนิยมในไหมทองนั่นเองและถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะที่อยากจะมีเครื่องประดับสวยๆไม่ว่าอยากจะสะสมไหมทองสวยๆหรืออยากจะใส่เครื่องประดับไหมทองสวยๆนะคะถ้าเกิดสนใจแล้วเนี่ยได้ชมคลิปนี้แล้วได้รู้จักไหมทองมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะสนใจก็สามารถนะคะติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะคะและก็ทุกๆวันนะคะทางร้านก็จะมีการอัปเดตรูปภาพดีไซน์ต่างๆของเครื่องประดับไหมทองออกมาค่ะแล้วก็จะมีไลฟ์ออกมาแทบทุกๆคืนอยู่แล้วช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะกดติดตาม follow page ไว้นะคะจะได้ไม่ได้พลาดเครื่องประดับไหมทองที่สวยสำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะรู้จักไหมทองมากยิ่งขึ้นหวังว่าคงจะรักไหมทองมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ